กิดอะไรขึ้นครับคุณพัฒน์
เป็นเหตุการณ์เขื่อนแตกค่ะ ทางฝั่งของยูเครนระบุนะคะว่าเป็นฝีมือของรัสเซียนี่แหละที่ยิงโจมตีไปที่สันเขื่อนจนส่งผลให้เขื่อนแตกน้ำในเขื่อนทะลักออกมาแน่นอนตรงนี้ ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อคนที่อยู่ใต้น้ำรวมไปถึงคนที่อยู่ต้นน้ำด้วยนะคะ แต่ทางฝากฝั่งของรัสเซียก็บอกว่ายูเครนนี่แหละที่เป็นคนระดมยิงไปที่เขื่อนแห่งนี้ เกิดอะไรขึ้นมาติดตามสถานการณ์ไปพร้อมๆกันค่ะนี่เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งทางชาลส์มิเชลนะคะ ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการของยุโรปถึงกับประกาศเลยว่า การโจมตีไปที่เขื่อน ซึ่งอยู่ในภูมิภาคเคอร์ซอน เขื่อนแห่งนี้มีชื่อว่าโนวาคาโคฟกา เขื่อนแตกแบบนี้เป็นการยิงโจมตีไปที่โครงสร้างพื้นฐานของพลเรือน นับว่าเป็นอาชญากรสงครามด้วยนะคะถึงครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ค่อนข้างรุนแรงทีเดียวนี่เป็นภาพเขื่อนที่อยู่ในภาวะปกตินะคะในภูมิภาคเคอร์ซอน แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีภาพของเขื่อนที่ถูกโจมตีจนได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง แล้วก็ช่องที่เขื่อนแตกเนี่ยถือว่าค่อนข้างใหญ่นะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพถ่ายจากมุมสูงนะคะ จะเห็นได้เลยว่าน้ำมวลน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนเนี่ยมันทะลักลงมาถึงบริเวณใต้เขื่อน และตอนนี้มีรายงานแล้วนะคะว่าบางชุมชนที่อยู่ใต้เขื่อนของแม่น้ำดนิโปรเนี่ยค่อนข้างได้รับความเสียหายแล้วนะคะต้องมีการอพยพคนแล้วอย่างน้อยในแปดชุมชนแล้วก็มีคำเตือนประชาชนอีกมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คนให้เตรียมความพร้อมในการอพยพด้วยเกิดอะไรขึ้นที่นั่นทางกองทัพยูเครนเนี่ยออกมาเปิดเผยนะคะในวันอังคารตามเวลาท้องถิ่น บอกว่าทางฝากฝั่งของรัสเซียเนี่ยกองทัพรัสเซียทำการระเบิดเขื่อนจนกลายเป็นรูใหญ่แบบนี้ ใหญ่มากๆนะคะทำให้มวลน้ำที่อยู่ในทางเหนือเขื่อนเนี่ยมหาศาลเลยทะลักลงมาที่แม่น้ำดนิโปรด้านล่างนะคะแล้วก็จะส่งผลให้ประชาชนที่อยู่ใต้เขื่อนเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างหนักนี่เป็นจุดที่รัสเซียปกครองอยู่ก็คือในเมืองโนวาคาโคฟกาซึ่งอยู่ในภูมิภาคเคอร์ซอนนี่แหละทางฝั่งของรัสเซียผู้ว่าการที่ปกครองโนวาคาโคฟกานี้บอกว่าสาเหตุที่เขื่อนระเบิดเป็นรูขนาดใหญ่มันเป็นความเสียหายที่เกิดจากการระดมยิงจากทางฝั่งของกองกำลังของยูเครนเอง เจ้าหน้าที่ยูเครนบอกว่าด้วยขนาดของความเสียหายตลอดจนปริมาณน้ำมหาศาลที่ทะลักลงมาบริเวณใต้เขื่อนตอนนี้นะคะก็ทำให้เจ้าหน้าที่ในเคอร์ซอนต้องมีการประกาศเตือนประชาชนแล้วให้เตรียมความพร้อมที่จะอพยพได้ทุกเมื่อเมื่อเจ้าหน้าที่สั่งการนะคะเอกสงเอกสารสำคัญต่างๆติดไว้กับตัวเลยนะคะแล้วก็ดูแลบุคคลที่ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงดูแลสัตว์เลี้ยงของพวกคุณให้ดีถ้ามีคำสั่งให้อพยพเมื่อไหร่คุณต้องอพยพในทันทีนะคะเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่า ไม่เกิน ห้า ชั่วโมงนับตั้งแต่ที่เขื่อนเริ่มแตกนะคะจะได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยต่อพื้นที่ทั่วๆไปในพื้นที่ใต้เขื่อนนั่นเองนะคะในขณะที่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเรียกร้องให้มีการจัดประชุมหน่วยงานฉุกเฉินด้านความมั่นคงของประเทศในทันทีนะคะเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยผู้นำยูเครนกล่าวหานะคะว่ากลุ่มก่อการร้ายของรัสเซียเนี่ยแหละที่เป็นคนโจมตีเขื่อนซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่ใช้ในการผลิตน้ำรวมไปถึงใช้ในการกั้นน้ำไม่ให้ไหลทะลักลงไปในพื้นที่ทางตอนใต้ของน้ำด้วยนะคะ เซเลนสกี้บอกแบบนี้บอกว่าพวกเขาจะไม่มีวันได้รับพื้นที่ของยูเครนแม้แต่ตารางเมตรเดียวตารางเมตรเดียวก็ไม่สามารถใช้ในการโจมตียูเครนได้จะไม่มีวันใช้ตารางเมตรนั้นในยูเครนมาก่อการร้ายในยูเครนอีกครั้งนะคะแล้วก็กลุ่มก่อการร้ายจะไม่มีวันหยุดยั้งยูเครนได้ด้วยน้ำด้วยขีปนาวุธหรือด้วยสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นนอกจากนี้เซเลนสกี้ยังระบุด้วยนะคะว่าการโจมตีไปที่เขื่อนจนได้รับความเสียหายแบบนี้เขาใช้คำว่าเป็น ecocide นะคะก็คือเป็นการ คุกคามต่อ สิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรงนะคะ suicide ภาษาอังกฤษเนี่ยก็แปลว่าการฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้น ecocide ก็คือการฆ่าสิ่งแวดล้อมเป็นการคุกคามอย่างหนักต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะอย่างที่บอกว่าฝากฝั่งของรัสเซียบอกอีกด้านหนึ่งเลยนะคะเจ้าหน้าที่ที่ปกครองพื้นที่ในภูมิภาคเคอร์ซอนอยู่บอกว่าเป็นฝีมือของฝั่งยูเครนเนี่ยแหละที่ระดมยิงโจมตีไปที่เขื่อนแห่งนี้จนได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงซึ่งสำนักข่าวทั้งแทสของรัสเซียรวมถึง อาร์ ไอ เอ Novosti นะคะก็ระบุไปในทิศทางเดียวกันโดยอ้างคำกล่าวของผู้ว่าการของโนวาคาคอฟกาแห่งนี้นะคะที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์เลออนเทียฟนะคะบอกว่าเขื่อนดังกล่าวเนี่ยแตกจากฝีมือของยูเครนเองเพราะว่า ยูเครนได้ทำการระดมยิงโจมตีไปที่เขื่อนแห่งนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะผู้ว่าการโนวาคาโคฟกาบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำการซ่อมแซมเขื่อนให้กลับมาเป็นปกติได้ในเวลาอันรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ระยะเวลาอีกพอสมควรซึ่งปริมาณน้ำมหาศาลมันก็จะทะลักลงมาที่บริเวณใต้เขื่อนอย่างต่อเนื่องเลยนะคะซึ่งผู้เชี่ยวชาญระบุนะคะว่าเขื่อนโนวาคาโคฟกาแห่งนี้เนี่ยถูก ตกเป็นเป้าในการโจมตีจากทั้งฝั่งของรัสเซียจากทั้งฝั่งของยูเครนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนับตั้งแต่ที่สงครามในยูเครนเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาทำความรู้จักกันต่อนะคะสำหรับเขื่อนโนวาคาโคฟกาแห่งนี้เนี่ยเป็นเขื่อนที่ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอดีตสหภาพโซเวียตนะคะเขื่อนที่ว่านี้มีความสำคัญอย่างมากนะคะแน่นอนหลักๆเนี่ยมันก็คือเขื่อนน่ะใช้ในระบบชลประทานอยู่แล้วนะคะเป็นเขื่อนที่กั้นบริเวณแม่น้ำดนิโปรริเวอร์นะคะแล้วก็จะเขื่อนก็จะกั้นอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะมีการปล่อยน้ำลงไปในภูมิภาคไครเมียซึ่งเป็นพื้นที่ที่รัสเซียเนี่ยทำการปกครองอยู่ก็คือพื้นที่ทางตอนใต้หลักๆเป้าหมายของเขื่อนมีทั้งเรื่องการผลิตกระแสน้ำก็ได้นะคะเรื่องของการทำชลประทานรวมไปถึงอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญมากๆคุณผู้ชมเห็น พื้นที่ตรงนี้ไหมคะโรงไฟฟ้าซาปอริเซียเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคยุโรปอยู่ห่างไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเขื่อนประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรถามว่าเขื่อนมีความสำคัญยังไงต่อโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียต้องไม่ลืมนะคะการที่จะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีระบบหล่อเย็นเขาใช้น้ำจากแม่น้ำดนิโปรค่ะในการที่จะหล่อเย็นเตาปฏิกรณ์ต่างๆที่อยู่ในโรงไฟฟ้าเพราะฉะนั้นถ้าน้ำหมด น้ำทะลักออกไปหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือน้ำที่ใช้ในการหล่อเย็นซึ่งในวันวันหนึ่งต้องใช้น้ำปริมาณมหาศาลนะคะในการหล่อเย็นเตาปฏิกรณ์ทั้งวันทั้งคืนตรงนี้ค่ะที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญด้านนิวเคลียร์ของโลกกำลังเป็นกังวลอยู่นะคะถ้าน้ำไม่เพียงพอที่จะหล่อเย็นตรงนี้จะได้รับอันตรายแล้วแต่ว่าจนถึงเวลานี้ทาง ไอ เอ อี เอ ทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศก็ระบุว่ายังไม่เจอความผิดปกติหรือว่าความกังวลที่จะทำให้มันเกิดการหลอมละลายของเตาปฏิกรณ์แต่ก็ต้องเฝ้าระวังต้องจับตาในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลยเพราะว่านี่คือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาแล้วก็เป็นเรื่องที่